ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆมาตรวจสอบเสียงดัง ที่หางของ Honda GX 35 นะครับ ว่ามันดังที่กกคลัตช์หรือว่าดังที่หัวเกียร์นะครับ
ดูครับจะฟังนะครับผมจะฟังเสียง โอเคครับโอเคครับ ครับไอ้ลูกปืนชามคลัตช์ไม่เป็นไรนะครับ เป็นที่หัวเกียร์อันเดียวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็จะ มาทำการเปลี่ยนหัวเกียร์ใหม่นะครับ เดี๋ยวดูก้านเข้าสึกเข้าสุดนะ โอเคครับ ครับให้มาสังเกตนะครับ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ครับทำให้เฟืองหัวเกียร์ตัวนี้รูดได้นะครับหรือว่าสึก ก็คือครับ แกนเพลาครับสังเกตไหมครับแกนเพลา กับปอก กับก้านนะครับ แกนเพลาจะออกมาประมาณสัก ไม่ถึง2 เซนนะครับ ปกตินะครับรู ไอ้เฟืองนะครับรูเฟืองที่ไป ที่แกนเพลาเข้าไปนะครับมันจะอยู่ลึกนะครับ ลักษณะถ้าแกนเพลาโผล่มาสั้นนะครับ โผล่มาสั้นนะครับมันก็ ไปกินกับร่องเฟือง ของหัวเกียร์น้อยนะครับมันก็ทำให้เป็นการงัดเวลาหมุนมัน ก็จะมีการสั่นได้นะครับ มันเข้าไม่สุดครับลักษณะนั้นนะครับ มันก็ทำ ก็เป็นสาเหตุทำให้เฟืองรูดได้นะครับ การใช้งานไม่ทนนะครับ กับอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ ไม่อัดจาระบีนะครับปล่อยให้จาระบีแห้งครับ เมื่อจาระบีแห้งครับเฟืองไม่มีการหล่อลื่นครับมันก็ทำให้เฟืองสึกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาตัดปอกออกอีกสักหน่อยนะครับ กะว่าให้แกนเพลาตัวนี้นะครับ ออกมาครับออกมาจาก ปลายก้านนะครับหรือปลายปอกนะครับ ประมาณ1 นิ้วนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะตัดก่อนนะครับผมครับ
ผมตัดหางออกเลยแล้วครับ1 เซนติเมตรนะครับ เมื่อเราตัดหางออก1 เซนติเมตรนะครับมันก็จะทำให้ปลายเพลา โผล่ออกมาประมาณ1 นิ้วนะครับ เพื่อให้แกนเพลานี้นะครับไปขบกับหัวเกียร์ได้ลึกๆนะครับมันจะได้ไม่สึกนะครับเวลา หัวเกียร์ทำงานนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวถอดมาแล้วเราก็จะ ทำการหล่อลื่นครับจาระบี ตามจุดที่มีบูชอยู่นะครับเราก็สังเกตว่า ครับเห็นไหมครับจะเป็นรอย เห็นไหมครับรอยดำๆคือว่าตำแหน่งของบูชนะครับ เครื่อง Honda รุ่นนี้นะครับจะมีบูชอยู่ประมาณ6ตัวนะครับ บูชที่อยู่กับปลอกครับเราก็ทา ตามรอยบูชนะครับไม่ต้องทาหมดทั้งแก๊สก็ได้นะครับ ทาส่วนที่มัน ตำแหน่งที่อยู่กับบูชนะครับ Honda จะมีอยู่ประมาณ6ตัวนะครับบูช ด้านปลายที่ไปขบกับตัว ชามคลัตช์ก็เริ่ม แกนเพลาก็เริ่มจะสึกหน่อยๆนะครับ ครับสังเกตว่าครับแกนเพลานะครับถ้าให้ดีนะครับก็จะประมาณนี้นะครับประมาณ1นิ้วนะครับ ออกมาจากปลอกนะครับมันถึงจะเข้าไปขบกับร่องเฟืองที่หัวเกียร์ได้สุดนะครับ โอเคเข้า ได้แล้วเราก็มาหาตำแหน่งเจาะรูยึดนะครับยึดข้างเดียวก็พอครับยึดสองข้าง การในน็อตยึดตัวนี้คือการหัวเกียร์ หลุดออกจากก้านนะครับ เราก็ mark รูกันครับเราก็ขันตัวยึดเข้าไปให้มันเป็นรอยนะครับแล้วเราก็ถอดมาเจาะรูนะครับ โอเคครับเราได้รูตำแหน่งรูนะครับ โอเคครับ
ก่อนที่เราจะประกอบหัวเกียร์นะครับ ก็ให้เอาไอ้เศษอลูมิเนียมครับที่เราเจาะออกให้หมดก่อนนะครับ ค่อยประกอบหัวเกียร์นะครับ
ปลายเพลาก็ทาจระบีสักหน่อยนะครับ ลื่น โอ้เดี๋ยวเราใส่แบบมีดก่อนดีกว่าครับจะได้ สะดวก ตัวนี้ไม่ได้ใช้ได้ใช้ตัวเดียวพอ โอเคครับลองติดฟังเสียงดูครับ แล้วก็โอเคนะครับเปลี่ยนหัวเกียร์ ครับแล้วก็ตัดครับตัดปอก ให้สั้นหน่อยนะครับเพื่อให้แกนเพลา โผล่ออกมาจากปอกนะครับ ประมาณ1 นิ้วนะครับมันก็จะเข้าไปสวมกับ ชุดเฟืองที่หัวเกียร์พอดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ